และนี่คือ W124 220E ที่หายากที่สุดเลยนะครับ หลายๆคนก็คงงงว่าทำไมมันถึงหายากใช่ไหมครับ มันความหายากของมันก็คือว่ามันเป็นรถ CodeB แต่ว่าเป็นเครื่อง M111 นะครับ แล้วก็เป็นกระจกมือหมุนนะครับ กระจกมือหมุนไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ คือเป็นตัว low spec ที่สุดแล้วอะล้อเป็นล้อกระทะนะครับ ฝาตบเนี่ยเป็นฝาตบของแท้นะของ 124 วิธีสังเกตนะครับ ถ้าเป็นฝาตบของ 124 เนี่ยจะมีขอบสแตนเลส แต่ถ้าที่เราเห็นกันเยอะๆเนี่ยจะเป็นฝาตบที่ไม่มีขอบสแตนเลสอันนั้นจะเป็นของ 190e นะครับอ่ะมาดูตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้ก็ แห้งๆเดิมๆนะครับ ผมพยายามรักษาคอนเซปต์ ของความเป็นรถเดิมๆเอาไว้นะครับ ก็มีสีปูดสีอะไรบ้างตามการใช้งานรถ 32 ปีนะครับ แต่ว่าตัว body ดีไม่มีชนหนักนะครับ เช็คตรวจสอบแล้วแล้วก็ไม่ผุด้วยนะครับ กระจกนะครับเป็นซิกล่ากระจกตัวนอกเนาะซิกล่าอมเขียวนะครับ สันคิ้วสแตนเลสดูดีนะครับ ไม่มีซิลิโคนหลังคาไม่รั่วนะครับอ่ะ กาบข้างนะครับ เดิมนะครับสแตนเลสเดิมนะครับ ก็มีร่องรอยของการใช้งานบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะแต่สำหรับผมผมถือว่าเป็นรถที่สวยพอ ถ้าเป็นผมผมไม่ทำสี ผมใช้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากทำสีก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วแต่ชอบหลังโครงหลังคาหลังนะครับ ไม่มีผุไม่รั่วนะครับ สวยนะครับคันนี้นี่เห็นไหม ตำหนิมีกันชนหลังแตกหน่อยนึงนะครับ มีกันชนแตกหน่อยนึงจริงๆแล้วรถแบบเนี้ย ผมก็ว่ามันก็แห้งดีนะครับ มันเป็นสไตล์รถแบบแห้งๆนะครับด้านล่างดูซิผุไหม ด้านล่างก็ไม่ผุนะครับ ซ้ายขวาสภาพดีนะครับ ไม่ใช่หาง่ายๆนะรถแบบเนี้ย ผมบอกเลย เนี่ยซอกเซิร์กผมล้างทำความสะอาดละซอกเดิมหมดเลยนะครับ มีผุไหม เนี่ย เห็นปะ ก็ปกติไม่ได้ผุแตกนะครับ ก็เป็นสนิมบ้างเล็กน้อยนะครับ คือ124เนี่ยตัวเนี้ย เป็นทุกคันนะครับ กล้าพูดเลยว่าเป็นทุกคัน เอามาให้ดูได้เลยนะครับ ถ้าไม่เคยซ่อมสีไม่เคยปะผุเนี่ย ตรงนี้จะมีสนิมเป็นผุทุกคันนะครับ ทุกอย่างเป็นของ standard โรงงานนะครับ ของ standard โรงงาน คิ้วยางสภาพก็ยังดีอยู่เลยนะ ภายในนะครับ เป็นเบาะ MB TEX เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง เนี่ยนี่คือความหายากของมัน กระจกมือหมุนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มือหมุนได้ทุกบานนะครับ ใช้งานได้ปกติไม่พังนะ กระจกรอบคันเป็นกระจกแท้นะครับไม่เคยเปลี่ยน นี่ แล้วเป็น CodeB ที่เป็นเครื่อง M ตอง1นะครับ นี่ตัวนอกนะครับประกอบนอกคันนี้ประกอบนอก เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสภาพดีมากนะครับ ซุ้มล้อไม่ผุ ทั้ง4ล้อนะครับคานหน้าสวยคานล่างสวยไม่มีชนหนักนะครับบอดี้ดีมากเลยทะเบียนให้ไปด้วยนะครับแต่ว่าทะเบียนชน เชียงใหม่เนี่ยเวลาโอนจะโอนยากนิดนึงนะครับ ต้องไปตรวจรถที่เชียงใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าใช้กรุงเทพก็ต้องเปลี่ยนทะเบียนใหม่นะครับ มาดูข้างในกันนี่มาด้านนี้มา ก็ไม่มีอะไรเลยครับด้านในก็เดิมๆระบบไฟฟ้ามีแค่2อย่างครับก็คือมีกระจกมองข้างที่เป็นปรับไฟฟ้านะครับคอนโซลกลางมันก็จะล้นโล่งโล่งอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยครับกระจกมือหมุน นะครับแบบนี้เรียกว่าเบาะ MB TEX นะครับ MB TEX มันจะเป็น วัสดุที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไวนิลนะครับจะเป็นลอนแบบนี้ แบบนี้ ถ้าเป็น CodeB เนี่ยมันจะถ้าเป็น Code C เนี่ยมันจะเป็นเบาะขนมปังละนะครับ แล้วก็เป็นมือ manual หมดเลยนะทุกอย่างเป็น manual นะครับเบาะเบอะปรับ manual หมดเลย หลังคาไม่ห้อยนะครับม่านบังแดดทุกอย่างสภาพดีหมดเลยนะครับไม่บวมไม่ห้อย สีก็ไม่ปูดนะครับ ดูข้างหลัง ดูข้างหลัง พรมเพิ่มสะอาดหมดเลยนะ อันนี้คือผมสปาแล้วนะครับ เป็นไง สภาพดีจริงๆ เดี๋ยวไปลองขับให้ดูไปพี่แกะนั่งหลังก็ได้ นี่ ไฟในเก๋งติดนะครับ ระบบไม่มีอะไรเลยวิทยุ
อาจจะได้รับผลกระทบ
ก็ติดนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้นะครับซ้ายขวา คอนโซลมันจะโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ ไปขับให้ดูไป ช่วงล่างดีมากเครื่องดีมาก ผมลอง test แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะขับ run-in กลับบ้านอีก แน่ไง เครื่องดีเงียบนุ่มเนี่ยช่วงล่างดูสิ คือ W124 นะครับผมบอกเลยว่า ถ้าจะให้ขับดีนะครับคือถ้าช่วงล่างเราเก็บพวก รายละเอียดเล็กน้อยเสร็จแล้วใช่ไหม ที่สำคัญที่สุดนะ ใส่ล้อขอบ15ครับใส่ล้อเดิม ยางหนาๆขับดีมาก มันจะนุ่ม แล้วก็ firm แน่นคันนี้นะครับมีบิลซ่อมไปแล้ว 42,000 บาทนะครับ เปลี่ยนกล่อง ECU นะครับเปลี่ยน IDLE Speed นะครับเปลี่ยน Coil เปลี่ยนหัวเทียน แล้วก็ ไล่ระบบสายน้ำมันด้านหน้านะครับ ไล่ระบบช่วงล่างคันชักคันส่งเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ พวกลูกยางข้างล่างช่วงล่างนะครับที่มันจำเป็นที่มันมีเสียงก๊อกแก๊กเนี่ยเก็บใหม่หมดนะครับเห็นไหมเสียงมันก็เลยจะเงียบหมดเลยนะครับช่วงล่าง แล้วผมรู้สึกว่ารถโค้ด B อ่ะกับโค้ด C อ่ะรถมันเท่ากันใช่ป่ะแต่รู้สึกว่าโค้ด B อ่ะ body มันเหมือนจะเล็กกว่าความรู้สึกนะเวลาเลี้ยวเวลาขับเงี้ยมันจะรู้สึกว่ามันแบบ มัน รู้สึกเหมือน 190e อ่ะไซส์เล็กๆอะไรอย่างนี้นะครับ ความร้อนปกตินะครับ รถเมื่อกี้ขับไปก็รถติดก็ 80 นิดๆ 85 นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ คอนโซลสวยลายมงลายไม้สวย โอ้ยไม่รู้จะไปเอารถแบบนี้มาจากไหนอีกนะครับ คือความน่าน้อยใจของรถรุ่นนี้นะครับของรถสเปคนี้นะคือคนน่ะตื่นเต้นคนว้าวแต่คนไม่อยากได้เพราะว่าเวลาไปซื้อคนก็จะซื้อที่เป็นเบาะไฟฟ้า ใช่ไหมกระจกไฟฟ้ามันใช้งานได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นสายนักสะสมสายคนเล่นลึกๆอะครับ ผมว่าเขาก็มองหารถที่มันคนอื่นไม่มีอะ ก็จะกลายเป็นทฤษฎีคนกลุ่มน้อยอะครับ ก็มันไม่ใช่หาง่ายๆนะ แบบ โอ้โหก็เพิ่งเคยเจอคันแรก แล้วคันที่เห็นอยู่ที่มีอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นโค้ด A นะครับแล้วก็เป็นเครื่อง 102 เครื่อง K7 ที่เห็นว่าอยู่ในโค้ด B แล้วเป็นเครื่อง M ตอง1อ่ะผมเพิ่งเห็นคันนี้ เพิ่งเห็นคันนี้จริงๆนะครับ ถามว่าอ้าวคุณเอกจะรถดีแล้วจะขายทำไมคือต้องพูดอย่างนี้ <laughs> คือผมทำการค้าผมค้าขายผมขายรถนะครับรถดีผมขายมีกำไรผมก็ขายนะครับเราเปลี่ยนรถไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ได้มีเงินเยอะถ้าแบบว่าจะเก็บรถทุกคันที่เราชอบได้นะครับเราก็ได้ลองใช้ได้ลองขับได้ลองสัมผัสได้เสพแล้วได้อะไรแล้วเรา ก็ส่งต่อได้นะครับแล้วคิดดูดิผมถามจริงเถอะว่าไม่ได้ว่าจะชมตัวเองนะ มันจะมีใครคนไหนอะที่บ้าไปเก็บงานเก็บซ่อมรถ ให้ก่อนขายไป 42,000 อะเอาแบบลูกค้าซื้อไปเนี่ย ถ่ายของเหลวแล้วขับเติมน้ำมันได้เลยอะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า เรื่องของเหลวเนี่ยผมพูดแบบนี้ทำไมแล้วคุณเอกไม่ทำให้ไปเลยล่ะของเหลวเวลาผมเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนทุกอย่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายน้ำมันเบรกน้ำยาหล่อเย็นตัวเนี้ยผมทำอยู่ประมาณ 12,000 นะครับ คันไหนที่ผมขับเองคิดว่าผมจะใช้เองนานๆเป็นรถผมเองอ่ะผมจะถ่ายอยู่แล้ว step นี้นะครับแต่ถ้าเป็นรถที่คิดว่าขายอ่ะผมก็จะไม่ทำเพราะว่า เจ้าของบางคนเนี่ยลูกค้าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ทำถึงขนาดนั้นบางคนก็อาจจะแค่ถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับน้ำมันเกียร์แค่นี้อะไรครับหรือว่าบางคนเขาอาจจะทำชุดใหญ่เขาก็มีอู่ประจำของเขาหรือว่าเขาอาจจะมี ร้านประจำของเขานะครับผมก็เลย ไม่ได้ทำไปประเด็นนี้เพราะว่าทุนมันจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับราคารถก็จะขยับขึ้นไปอีก เนี่ยนี่คือ ช่วงล่างแล้วก็เครื่องของคันนี้ นะครับ ผมตีว่าสมบูรณ์นะที่มันจะมีปัญหาหน่อยก็อาจจะเป็นที่กันชนหลังแตกนิดนึงกับสีที่มันปูดบวม เล็กน้อยซึ่งเป็นเรื่องปกติของรถ32 ปีอะครับในนี้ปี 92อะ33 ปีอะ ถ้าจะให้มันกริปเลยอะนั่นคือแปลว่าจะต้องเก็บสีใหม่นะครับ ถ้าเก็บสีอย่าง W124 เองอะผมว่าก็พูดคร่าวๆหลวมๆได้เลยว่าต้องเตรียมเงินประมาณ 80,000 นะครับบวกลบ นี่คือรีวิวการ ขับให้เพื่อนๆดูเลย เห็นไหม รถมันดี ขับก็ดีช่วงล่างก็ดี กระจกมือหมุนโถนี่ถ้าเกิดว่ามีซันรูฟมาด้วยนะบอกเลยว่า โอ้โหวุ่นวายไปกันใหญ่เลย บอกเลยถ้ามีกระจกมือหมุนนะวุ่นวายครับ จะเป็นรถที่หายากมาก ไม่รู้จะยากยังไง หรือถ้าเป็นเบาะผ้าอีกนะผ้าลายสก๊อตเดิมนะโอ้โห หายาก อ่ะไปเราไปจบข้างหน้ารถ สรุปกันง่ายๆครับ W124 CodeB ก่อนจะเป็นโค้ด C เครื่อง M ตอง 1 กระจกมือหมุนสภาพพร้อมใช้งานนะครับสวยๆแบบนี้เลยตามที่รีวิวเลยนะครับผมเสนอราคาอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับไม่ต้องโทรมาต่อรองนะครับ ใครสะดวกดูรีวิวแล้วชอบสนใจพร้อมจบโทรมาหาผมได้เลยไป